สามสิ่งที่ทำให้มีคุณค่าชีวิตที่มากกว่า มีบางคนบอกว่าการจะมีคุณค่าชีวิตและประสบความสำเร็จมากกว่าใคร ก็ต้องเป็นคนที่รวยกว่า มีบ้านใหญ่โตกว่า มีสมบัติมากกว่า หรือมีรูปร่างหน้าตาที่ดีกว่า มีคนนับหน้าถือตาที่มากกว่า ซึ่งหากเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องวัดคุณค่าของความสำเร็จในชีวิต ก็มีส่วนถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมด เพราะแท้ที่จริงแล้วคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ที่ใครได้สร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่มากกว่ากัน สอง ใครได้ปรับปรุงแก้ไขตนเองและฝึกขัดเกลากิเลสได้มากกว่ากัน จนเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้ สาม ใครนำพาเพื่อนมนุษย์ให้รู้จักเป้าหมายชีวิตและเข้าถึงธรรมได้มากกว่ากัน หากเราทำได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเกิดมาแล้วใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า เพราะได้เอาต้นทุนชีวิตมาต่อยอดการสร้างบารมี เพื่อให้ชีวิตภพชาติต่อๆไปดียิ่งขึ้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเราของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด แล้วเจอกับความทุกข์ซ้ำๆ เพราะฉะนั้นหากเราอยากให้ชีวิตมีคุณค่ามากกว่าใครจริงๆ พึงทำสามข้อข้างต้น แล้วจะพบคุณค่าชีวิตที่แท้จริง